วันนี้ pickacard นะคะ หรือว่า Pick a Deck ก็คือใครกำลังแอบปลื้มคุณแอบชอบคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะกองที่1กองที่2เลือกได้เลย เริ่มกันกองที่1ก่อนนะคะ กองที่1อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า multi นะคะ multi ก็คือแบบศูนย์รวม <laughs> การรวบรวม ไม่ได้จำหน่ายนะคะ ไม่ได้จำหน่าย เดี๋ยวถ้ากลับไทยจะถือไป ด้วย ต้องแจ้งนิดนึงนะคะสำหรับงานอีเวนต์ต่างๆนะ คือหมอโบไม่ได้อยู่ไทยนะคะ ถ้าเป็นแบบอีเวนต์ออนไลน์เนี่ยน่าจะได้ แต่ถ้าเป็นอีเวนต์ที่แบบ ออกสถานที่ก็ไม่สามารถรับงานได้นะคะ เพราะว่าปีนี้ไม่ได้กลับไทยนะคะ มาดูใครกำลังแอบปลื้มแอบชอบคุณสำหรับคนที่เลือกกองนี้ ดู energy พลังงานของคุณก่อนนะ คนที่เลือกกองนี้ ว้าว Nine of Pentacles ตรงนี้ คนที่เลือกกองนี้จะเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่แบบมีรสนิยม <laughs> มีเสน่ห์ มีรสนิยม เป็นสายช็อปนะคะ แล้วก็มีความเป็นแบบ อะไรที่น่าค้นหาภายในตัวด้วยเช่นกัน เป็นคนที่ มีคล้ายๆแบบ น่าเอ็นดูอ่ะ มีความน่าเอ็นดู มีความจริงใจ นะคะ เป็นที่รักของคนทั่วไปอ่ะ คุณอ่ะ ว้าว พลังงาน Ten of Cup Page of Cup Energy ดีมากนะคะคนที่เลือกกองเนี้ย มีเสน่ห์บุคลิกดี หน้าตาดี มีความแบบ น่าค้นหา มีเสน่ห์มหานิยมภายในตัว แล้วเป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่มีแรงดึงดูดภายในตัวเลย เป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะคะ คนที่เลือกกองนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นราศีมีน ราศีธนู อะไรอีก กรกฎพิจิก นะคะ มาดูสิคะว่าตอนนี้ใครที่สนใจคุณ ปลื้มคุณ แล้วรู้สึกกับคุณยังไง เดี๋ยวหาไพ่ของ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย ใครกำลัง ปลื้มคุณ มีใครกำลังปลื้มคุณตอนนี้ โอ้ อัศวินถือ คิงถือเหรียญนะคะ มีหรือไม่ หมอบอกว่าคนที่กำลังปลื้มคุณอยู่คนเนี้ย อาจจะเป็นคนที่คุณกำลังคุยอยู่ก็ได้สำหรับคนที่มีคนคุยนะ แล้วก็ มีหรือไม่มีก็ตามนะคะ คนที่ปลื้มคุณเนี่ย เป็นคนที่อาจจะอยู่ในแบบ องค์กรที่ทำงานที่แบบคุณคุ้นชินดีที่เรียนก็ได้ หรือจะเจอกันในที่ที่แบบว่าในยิมออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ เจอกันแบบ จากที่ทำงานหรือประชุมอย่างเงี้ยก็ได้ นะ มีความแบบ กังวล มีความแบบนึกถึงคุณพอสมควรนะคะนะ ปลื้มคุณค่ะ ปลื้มที่อะไรไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูกันโอ้ยเขาไม่ใช่แค่แบบว่าปลื้มคุณเขาแอบชอบคุณด้วยดูสิ แอบชอบแอบรักคุณนะคะ อาจจะแบบติดตามคุณด้วยซ้ำนะคะ ติดตามคุณด้วยซ้ำ คนคนนี้เป็นคนที่ อาจจะชอบออกกำลังกาย เป็นคนที่มีตำแหน่งฐานะทางการงานสังคมที่ดีระดับหนึ่งนะคะ ที่จริงแล้วบุคลิกภายนอกเป็นเหมือนแบบชิลๆอะไรเงี้ย แต่ว่าที่จริงแล้วเป็นคนที่มีความกังวลหรือมีความแบบคิดเยอะสูงพอสมควร นะคะ มาดูว่าเขาปลื้มอะไรในตัวคุณ ว้าวเขาปลื้มที่ความสามารถของคุณค่ะ ความสามารถของคุณแล้วก็ ความเป็นแบบฉลาดของคุณนักคิดนักตลบตะแลงนักแบบ วางแผนด้วยนะคะ เป็นนักวางแผนที่เก่งมากเลยแหละ ปลื้มในความสามารถของคุณ แล้วก็ คุณเป็นคนที่มีศักยภาพนะคะ นอกจากคุณอาจจะทำอาหารเก่ง คุณอาจจะเป็นคนที่แบบโดดเด่นนะคะ มีทาเลนต์หรือว่ามีแบบเขาเรียก สังคมยอมรับหรือมีตำแหน่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ย เป็นนักเดินทางเป็นสายชิลไปด้วย แต่ว่าทำงานก็จริงจัง อย่างเงี้ย คุณจะเป็นคนที่มีความแบบ อย่างที่บอกความปลื้มของคุณรสนิยมนะคะ อาจจะเป็นการชอบกัน การกินการดื่มของคุณอย่างเงี้ยก็ตามนะคะมองว่า เขาแบบรู้สึกแบบนี้กับคุณปลื้มคุณ คุณอาจจะทำอาหารเก่ง คุณอาจจะเป็นแบบสายชอบชิลชอบกินสายแบบท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มาดูว่า คนเนี้ยลึกๆแล้วในใจนะคะ ณ ตอนเนี้ยเขารู้สึกยังไงกับคุณ คนที่แบบว่าแอบปลื้มคุณ มีแอบชอบด้วยนะกองเนี้ย แอบปลื้มด้วย แอบชอบด้วย หัวใจว่างเปล่าค่ะ เอาเป็นว่าตีเป็นว่าเขาโสดนะ เขาอยากจะรู้ว่าคุณโสดหรือเปล่า คุณหัวใจคุณว่างหรือเปล่าด้วย มีความสงสัยนะคะ อาจจะอยากจะจีบแหละ เพราะเขาแอบชอบ อันนี้อะไร จะตลกมากไปไหม ถ้าเขาแบบเข้ามาคุยอย่างเงี้ย มีการคิดอย่างนี้เกิดขึ้น เอาชนะ เอาชนะเขาอยากจะเอาชนะใจคุณอะนะคะคุณเป็นที่หนึ่งเลยนะคะคุณเป็นที่หนึ่งสำหรับชอย สมมติว่าเขามีคนคุยเยอะ คุณเป็นที่หนึ่งนะ เป็นเบอร์หนึ่งเลย อีกหนึ่งใบค่ะ โลกคนละใบ อันนี้ไม่รู้นะคะ ว่าโลกของเราคนละใบหรือเปล่า นี่คือคำถามที่เกิดขึ้นในใจของเขาตอนนี้ เอาแหละ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ คนนี้เป็นธาตุอะไรได้บ้าง คนนี้เป็นชาวธาตุไฟธาตุลม นะคะ มีความเป็นธาตุดินธาตุไฟธาตุลมนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะกองหนึ่ง มากองสองค่ะทีเนี้ย มากองสองค่ะ ใครกำลังแอบปลื้มหรือแอบชอบคุณมีหรือเปล่านะคะ เลือกเด็กนี้ หรือ Super Seven คนที่เลือกกองนี้เป็นยังไงบ้าง Energy ของคุณ คุณเป็นคนที่ มีความลึกลับน่าค้นหา <laughs> มีเสน่ห์นะคะ แล้วเป็นคนที่อันตรายคนหนึ่งเลยทีเดียว จริงๆด้วยอันตราย เมเจอร์เลยเหรอ ว้าว โอเค คนที่เลือกกองนี้นะคะ กองนี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้ว แต่เหนือกว่านั้นคือคุณมีความ strong มี potential มีความสามารถนะคะ มีศักยภาพสูง คือเอาตรงๆอ่ะ มีความอันตรายในตัว ถ้าเป็นคู่แข่งก็เป็นคู่แข่งที่น่ากลัว มีทั้งด้านแบบ ด้านมืดอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ ยังไงก็ได้คือคุณมีทุกอย่างอยู่ในนี้ครบเลย รวมไปถึงนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นมีบารมีด้วย นะ ถ้าทำอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคิดอะไรแล้วคุณจะทำให้ได้ดังที่คุณคิดไว้ มีศักยภาพมากถึงขนาดนั้น นะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ ชีวิตชอบได้ประสบการณ์จากการเดินทางหรือว่าการเรียนรู้อ่ะ เป็นเคสเป็นเคสนะประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นแบบ ชิลๆนิดนึง ทีนี้เราอยากจะรู้เฉยๆว่าตอนนี้ <laughs> ช่วงนี้มีใครแอบปลื้มแอบชอบคุณไหมนะ มีราศีมีน ราศีสิงห์ ราศีมังกรนะคะ แล้วก็ อีกอันนึงอะไรนะ ธนูนะคะ ธนูโดดเด่น มาดูสิคะว่า มีคนแอบปลื้มไหม หรือชอบไหม ว้าว มีแน่นอนค่ะ ขึ้นมาอย่างนี้ Six of Cup Ten of Swords The Death Ten of Cup Oh no no Ten of Swords Ten of Cup Ten Ten มาเลย คนที่แอบปลื้มคุณหมอโบว่านะ เป็นคนที่ เอาตรงๆคนปลื้มคุณเยอะ แต่เคสเนี้ยที่ส่ง energy มาตอนนี้คือคนรักเก่าของคุณ ที่ยังปลื้มคุณอยู่ นะคะคนที่เลิกลากันไปแล้ว จบกันไปแล้ว เขายังปลื้มคุณยังส่องคุณอยู่หรือว่ายังแบบ ยังตัดคุณไม่ขาดอย่างนี้ก็ได้ คนนี้เขาปลื้มคุณเขาอยากมีพลังงานนี้ผุดขึ้นมา แล้วก็จะมีคนที่ เป็นเหมือนกัลยาณมิตรของคุณเข้ามาด้วยเช่นกัน นะคะ หมอโบสัมผัสถึง คนที่เลือกกองเนี้ยเราจะเน้นคำว่าปลื้มกับชอบเนาะ คนนี้น่าจะเป็นคนที่ พูดจาเก่ง มีทักษะในการเจรจา นะคะ มีทักษะในการเจรจา คุณรู้จักเขาค่ะ หนึ่งในนั้นเป็นคนแบบคนรักเก่าแฟนเก่า หรือคนที่แบบเลิกลากับคุณไปนะคะมีความแบบ มีความปลื้มคุณ มีความเสียดายคุณ นะ แล้วก็ Ten of Cups เนี่ยมันเป็นเหมือน แล้วก็จะมี กัลยาณมิตรของคุณที่ชื่นชม คุณนะคะ คุณเป็นเหมือนความสุขที่เติมเต็ม energy สำหรับคนที่แบบ อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าสังคมคุณก็ตามนะคะ เห็นไหมเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ การสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้น เพราะว่าคนที่เลือกกองเนี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นปลื้มนะคะไม่ค่อยมีการแอบชอบ ไม่รู้จะมีแอบชอบไหมขอดูซิ มีแอบชอบไหม ตอนนี้ยังไม่เห็นนะคะ ตอนนี้ยังไม่เห็น แต่ว่ามีปลื้มนะเยอะนะคะ คนที่ปลื้มคุณนะเยอะ มาดูหน่อยคนที่ปลื้มคุณเขาคิดอะไรรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง คิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง คนที่ปลื้มกับคุณ คิดหนักคิดเยอะนะคะเขามีความคิดหนักคิดเยอะ ถ้าสมมติเป็นแฟนเก่าคุณหรือเพิ่งเลิกกันไปอ่ะ คนนี้อย่างที่หมอโบพูดมันมีการแบบเสียดายเกิดขึ้น นะคะ แล้วเขาปลื้มเวลาอาจจะนึกถึงความเก่าแล้วนึกถึงสิ่งที่เขาปลื้มในตัวคุณมากๆ คือความรักที่ คุณรักใครคุณก็จริงจังอ่ะ จริงใจจริงจังอย่างเงี้ย เขาปลื้มที่คุณเป็นคนที่มีความแบบ ฉลาด มีความฉลาด แล้วเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจสายเติมเต็มสายฮีลลิ่งคนน่ะ เข้าอกเข้าใจคนนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่แบบ ถ้าใครเจอปัญหาคุณจะเป็นตัวกลางที่ไกล่เกลี่ยอย่างเงี้ยอยู่ใกล้คุณแล้วมันอบอุ่นมันปลอดภัย นะคะอบอุ่นปลอดภัย Two of Swords คุณจะเป็นแบบเหมือนตะเกียงช่วยผู้คนตัดสินใจแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนี่คือคนปลื้ม ใน energy ของคุณหรือในส่วนที่คุณทำให้เขาประมาณนี้ นะคะมาดูคนนี้อย่างชัดเจนดีกว่าเขาคนนี้ ชัดมากจะเป็นชาวธาตุลม ธาตุน้ำ มีความเป็นธาตุลมมีความเป็นธาตุน้ำนะคะสิ่งที่เขารู้สึกอ่ะมันเป็นเหมือน เขายังคิดถึงคุณไม่ห่างหายอะค่ะ ความปลื้มมันยังเกิดขึ้นนะคะมันเกิดขึ้นแต่มันไม่ห่างหาย มาดูว่าณตอนนี้เลยนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นในหัวในความรู้สึกบ้าง ข้อจำกัด มันมีข้อจำกัดเกิดขึ้นเหรอ เกลียดชังอันนี้ขอตีเป็นแบบเจ็บปวดนะคะ น่าจะเขาก็เจ็บปวดนะที่เลิกกับเราหรือข้อจำกัดบางอย่างนะคะในลักษณะของไม่สามารถที่จะ ตอบโจทย์ของตัวเขาเองได้อะ เพราะมันเป็นอะไรที่เป็นทางเลือกเป็นรักทางเลือกหรือเปล่าตอนที่เลิกลากันนะคะ รักทางเลือกหรือมีข้อจำกัดต้องเลิกลาเพราะมันมีบางอย่าง นะคะหนึ่งในนั้นมันมีคำว่า เขาเคยสัญญาหรือคุณหรือเขาเคยสัญญาสาบานกันไว้บางสิ่งบางอย่าง คนนี้มันส่ง energy ที่แบบว่า มันคิดถึงมันไม่ได้แอบชอบหรอกมันคือมันคิดถึงแล้วมันมีความปลื้มอยู่ในนั้นแต่มันหลากหลายความรู้สึกอยู่ในนั้นนะคุณ เนาะ เอาละค่ะใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะโชคดีค่ะ